สังคมศาสนาซุมื้อนี้ ในยุค 2566 ก็เห็นข่าวเห็นคราว พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตา ผิดวินัย ผิดการปฏิบัติ ก็ย้อนว่าสังคมมันเจริญ เจริญทางหู เจริญทางตา เจริญทางการไปการมา ทางตาก็ได้เห็น ทางดังก็ได้กลิ่น ทางปากก็ได้เว้า บ่คือหลวงปู่หลวงตาแต่สมัยก่อนเด้ ที่เพิ่นอยู่ป่าอยู่ดงสมัยนั้น เทคโนโลยีสื่อสารก็บ่กว้างบ่ขวาง การปฏิบัติของหลวงปู่หลวงตาเพิ่นก็ปฏิบัติดี เพราะว่าบ่มีมลทิน บ่เห็นสิ่งยั่วยวน ทางใจทางตา แต่ซุมื้อนี้ โอ้ย มันสมัยใหม่แม่ใหญ่ อยู่ป่าพุ้นก็เห็นขาวๆ จับมายกขึ้นกดเบิ่ง โอ้ โอ้ คือขาวแท้ โอ้ คือใหญ่แท้ แน่ เห็นเบิด อยากเบิ่งจั่งใด ทีนี้จิตใจเราก็เป็นมนุษย์ เนื้อหนังมังสา แม่นบ่ล่ะแม่ใหญ่ มาบวช ห่างคำว่าราคะมาจักปี ห่างคำว่าตัณหามาจักปี บาดนี้มาเห็น ขาวๆ วับๆ แวมๆ อยากเบิ่งผู้นั้นเด้ขาว อยากเบิ่งผู้นี้เด้ดำ เห็นเบิดเด้แม่ใหญ่ เห็นแล้วในใจก็ <laughs> โอ้โห โอ้โห มันสิอดได้บ่ล่ะ มันสิอยู่ได้บ่ล่ะ แม่ออกกะคักไปจังหันก็ได้ค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ หลวงปู่เจ้าค่ะ ฮึกเหิม ตัณหา ภาวะตัณหา วิภาวะตัณหา ราคะเกิด สับสั่งยังใจบ่เป็น บ่คำนึงว่าเจ้าของเป็นหยัง ปัจตุปัจจัยก็บ่อึด ไม่ออกเอาไปถวาย คนตายก็ได้เงิน เป็นบุญก็ได้เงินจังซี้ อยากหยังก็ได้กิน ญาติโยมบ่เอามาถวายก็โทรสั่งเอาจังซี้ สั่งอาหารจานพิเศษก็มาบาดนี้ โหย คักบาดนี้แม่ใหญ่ นี่โลกวิวัฒน์ โลกาวิวัฒน์ บ่ว่าพระสงฆ์พระเจ้า เกิดเรื่องราวข่าวสาร เอาไม่ออกไปเสี่ยงไว้ในกุฏิ ไปนอนนำไม่ออก กามราคะทำให้ภาพศาสนาเสีย เพราะคนหนักเติบดิ ถ้าใจบ่แน่นอีหลี ใจบ่ยับยั้งอีหลี เป็นพระนี่ยาก เราห่างเหินสิ่งพวกนี้มากี่ปี ไปเจอในยูทูบ ไปเจอในอินเทอร์เน็ต เปิดขึ้นกับขาวๆ ก็โอ้ย โอ้ย เฮ้อ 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 เฮ้อ